เพลงสระเสียงยาวมีดังนี้ค่ะ กอ อากา กอ อีกี กอ อือ กือ กอ อู กู กอ เอเก กอ แอแก กอ เออ กอ โอ กอ โอ โก กอ อำ กำ กอ ไอ ไก กอ ไอ ไก่ กอ เอา เกา อิ รึ รือ และ ลึ ลือ ออกเสียงอือ รึ รือ ลึ ลือ การอ่านออกเสียงสระเสียงสั้นตามจังหวะปรบมือ กะ กิ กึ กุ กะ กิ กึ กุ เกะ แกะ เกอะ กอ โกะ กะ กิ กุ เกะ แกะ เกอะ กอ โกะ เกะ แกะ เกาะ โกะ เพลงสระประสมมีดังนี้ค่ะ สวนครัวฉันมี สวนครัวฉันดี มีหอมผักชีโหระพา พริกหยวกเม็ดใหญ่ ตะไคร้ขิงข่า มะเขือแตงกวาฟักถั่ว อุอะอัว อุอะอัว อุอุอะอุอะอัว อัว อูอาอัว อัวอูอา อัวอูอา อูอา อัวอัว ชะนีมีแรง ชะนีแข็งแรง รดน้ำพรวนดินสวนครัว ของแพงไม่กลัว เงินไม่รั่วไหล กินของสวนครัวไม่เบื่อ อิอะเอือ อิอะเอือ อิอะ อิอะเอือ เอือ อืออาเอือ เอืออืออา เอืออืออา อืออา เอือเอือ ประหยัดอดออม ประหยัดและออม ไม่ผอมไม่อ้วนเหลือเฟือ กินไม่พร่ำเพรื่อ กินอิ่มพอเพื่อ ร่างกายแข็งแรงไม่เพลีย อิอะเอีย อิอิอะเอีย อิอิอะ อิอะเอีย เอีย อีอาเอีย เอียอีอา เอียอีอา อีอาเอียเอีย